การหนึ่งสอง
สอง หนึ่งสอง
หนึ่งสอง เป็นหน้านี้หนึ่งสอง บอกคนแล้ว หนึ่งสอง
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 เดี๋ยวกันเลย
หน้าก็น่าติ๊กๆอ่ะ
สองหลังไปแบบไหน
ขนาดเลยสักแป่งนะ
ม่วงสักสามแป้งกันเลยเนี่ย
เอาตะโกนขึ้นบ่ เอาตะโกนมาจะนี่กว่า เปิดข้าง เปิดข้างแล้วเอาข้าวข้างนี่
เดี๋ยวเขาขวบเขา
ก็ได้ครับเป็นสื่อนี่ก็ได้
เปิดข้างเขาขวบเขา นี่เปิดข้างเขาขวบเขา
ครับ
เอาปืนควบนะ
เนี่ยเขาบกไปเห็นได้ป่ะเนี่ย
เอาหนึ่งสอง
สามเลยคุณมีคนละ
เดี๋ยวเด้ออ่ะ
เอาหนึ่งสอง
เอาน้ำมีนักกอ
หนึ่งสอง มันต้องเป๊ะ
โอ้มาสิเพ่มดีแล้ว
ใหญ่รถใหญ่รถ
เอาละเอาละความคิดมันตรงกันวะ
ต้องลงกันก่อน
เอาหกละ
เฮ้ยรอถอยรอมาสิ
ยกหน้านะคืนหกล้อถอยไซแล้วขัดดันก้นเข้าได้ก่อน
เดี๋ยวปืนข้างปืนคว่ำแรงบน600เลย
นักนะเว้ย ตั้งชื่อขึ้นนี่ว่ะ
เอาไม่เอา ยกนี่ขึ้น ยกนี่ขึ้นเอาไม่ใส่ยานี่แล้วกัน เอา
เขาว่าอย่างคน เขายกหน้าคืนแล้วก็เขาดันเข้าแม่ดันตูดเข้าไป
เดินหน้าไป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 
มาไง
หน้าแหงขึ้นแล้วดันหกล้อเขาใส่
เอาก้นจำหน้าเลย ก้นจำหน้าเดี๋ยวขึ้นหน้าเลย
เอาไม่ตอนนี้แล้วก็ยกหน้าบอก น่าจะดีกว่านะ
เอาเลย
เบรกเบรก ไป
รถถอยขึ้นเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาไม่เข้าเอาไม่ถอยหลังหน่อย
ข้าง
ไม่
ตัวยุ
ผมว่าเอาตั้งหลังขึ้นเดียวลูกพี่
เดี๋ยว
ผมว่าเอาตั้งหลังขึ้นดีครับเอาง่าย
เอาหน้าง่าย
ง่ายหน้าง่าย
แกเอาขึ้นลงมันอ่ะ
เอาแหละ
เอาหักช่วยกัน
มายกไปยกหน้าเลย
ชนนะฮะลุก กันไหลด้วย
ถอยรถจังเราว่ามันจังเลย ถอยรถมาถอยรถมา
เลยเลย
เออ
โอ้ย ระวัง ตีหัวนะ
เดี๋ยวเอาไม่
ไม่นะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ถอยครับถอยครับเปิดกระจกลูกพี่เปิดกระจก เปิดกระจกนะ
ถอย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 
เอาแหมเอาแหมได้
ว้าว
เอาพอแล้ว
วางไหลไม่ลงไป มายกไม่ให้หลายๆคน
ถอยมาแหม
อันนี้กิ้วอ่ะ
เอา
ออกมาท่านไปดึงกันไว้ โยนเอา
เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวกันเด้อเอาไม้มาใส่หน้านี่หมอมันจะได้ไหลน้อยเด้อเด้อ มาครับเอาไม้มาใส่หน้านี่
พี่ชายอย่างก้ามีโต๊ะก็
ต่อละ มัดเลยครับมัดหัวมันติดท่านเลย
นักหลังก็
ครับเดี๋ยวกัน เอาจับมัดเอาจับมัดกล้องไว้เลย มัดท่านก่อนมัดท่านก่อนใจเย็นเดี๋ยว เมื่อกี้เจ็บเส้นในแหมเส้นหนึ่งเลยนะ
อยู่ลูกนะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายครับ วันนี้มีกิจกรรมการซ่อม แข่งเรือพายนะฮะประมงพื้นบ้าน ตอนนี้นะเขตห้ามล่าสัตว์ป่าก็จะได้นำเรือไปสนับสนุนในการซ่อมในวันนี้ครับนั่นก็คือเป็นเรือที่อันดูแลความปลอดภัยสำหรับนักกีฬาที่จะมาซ่อมในการแข่งขันวันนี้ครับ หัวหน้าวราริศชัยสารก็
ไม่ใช่อย่างเจ้า
<laughs> อิดละ <laughs> คนอิดก็อิดไปนะคนไทยก็ไทยไปนะ ตอนนี้ กว่าที่เขาจะยกเรือขึ้นได้นี่ใช้เวลาเมินพอสมควรครับเพราะว่าแต่ละคนนี่ เตรียมกำลังมาแต่เรือนี่ค่อนข้างจะหนักอยู่นะตอนนี้ก็เอาขึ้นรถได้แล้วนะฮะ แหม เพื่อความปลอดภัยของ สมาชิกนักกีฬาที่มาซ้อมวันนี้นะฮะ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าก็สนับสนุนเรือ ในการจัดกิจกรรมซ้อมวันนี้หนึ่งลำครับ เดี๋ยว
มัดแล้วมัดหัวก็
เราจะไปดูบรรยากาศการซ่อมกันตัวนะฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศการซ่อมกันตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมตัวไปอยู่จุดซ่อมก่อนตอนนี้เรือขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องขอขอบคุณกำลังเสริมสนับสนุน ทีมงานตีมาช่วยยกเรือในวันนี้ตัวนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันใน ตีบรรยากาศของการซ่อมณท่าเรือหนองเล็งทรายครับผม